มา พามาเที่ยวหาดอย่างว่า หาดตาดสองคอน ยินดีต้อนรับ มีผู้ใดอยากมาเที่ยวเมืองเฟืองได้มาเที่ยวสถานที่ได้นี่ครับ สถานที่ตรงนี้เพิ่นจะมีลานจอดรถ มีบ้านพัก อาหาร เครื่องดื่ม มีทุกชนิดเลย ที่บ้านพักนี่ เชิญชวนพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวข้ามมาเที่ยวไอ้หาดตาดสองคอนนี่ของแม่แก้วแม่นบ่
แม่น ของแม่แก้ว
หาดแม่แก้วนี่ครับ เพิ่นยินดีต้อนรับนี่
อยู่บ้านแม่แก้วเด้อ
เดี๋ยวผมสิปักเบอร์โทรและปักหมุดไว้ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ นี่แหละครับ โซนนี้เป็นโซนบ้านพักเพิ่นนี่ ถ้าผู้ใดอยากมาพักผ่อนมาเที่ยวเมืองเฟืองก็มาเที่ยวได้นี่ เพิ่นมีบ้านพักหลายห้องนี่ บรรยากาศอบอุ่นดีนี่ของเมืองเฟือง เพิ่นมีบ้านพัก มีบ้านพักรอง มีร้านอาหารแซ่บๆ ของเมืองเฟืองนี่ ของฮ้านแม่แก้วนี่ นี่ครับ โซนนี้ก็เป็นโซนบ้านพักนี่ ของบ้านพักแม่แก้วนี่ สวยงาม เป็นบ้านพักนี่ ผู้ใดอยากติดต่อไปจองได้ เวลามาเที่ยวเมืองเฟือง พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวนี่ บรรยากาศอย่างสวยงามพุ้นน่ะ เฮือน โอ้ เป็นน่าพักน่าอยู่อยู่นี่ ห้องน้ำห้องท่าสะอาดสวยงามนี่ มาครับ เนี่ยเจ๊ใหญ่ครับ นี่บรรยากาศ บัดนี้เพิ่นก็มาเที่ยวเจอพี่น้องไอ้บ้านสงเปือยครับเนี่ย ผู้ใดมีหมู่จำเฮาได้ว่าซื่อถมอะ เฮาซื่อถมเด้อ ผู้ใดเคยเฮียนบ้านเกินเฮียนไอ้ดงโดกสมัยนั้นน่ะเนี่ย มาช่วยเจอหมู่อยู่สงเปือยนี่ครับเนี่ย เนี่ยอยู่สงเปือยใต้มาเจอกัน
ประเภทรุ่น
ครับ
รุ่นหลาน
มาพ้อหมู่อยู่สงเปือยเนี่ย
บ่แม่นหมู่ดอก รุ่นลูกรุ่นหลานเท่านั้น
ครับ ถือเป็นหมู่กันได้หมด มันค่อยบ่ถือกันยาก
แต่ว่ารุ่นพวกเจ้าน่ะ โอ้ย
นี่ครับ บ่ค่อยพ้อหมู่อยู่สงเปือยครับ
มาไกลได้ใจมากมาอยากมา
ครับ นี่มันเป็นด้านข้างของเรา มาเลยครับ โซนนี้จะเป็นโซนให้นักท่องเที่ยวหลายครับนี่ มันจะเป็นเรือนแพนี่ครับ มันจะเป็นเรือนแพให้คนนั่งเที่ยวนี่ครับนี่ ประมาณนี้แหละนี่ นี่ครับ โซนนี้มันจะเป็น ครับ มันจะเป็นเรือนแพ ถ้าผู้ใดมาเที่ยวเมืองเฟืองมันจะมีตูบ มีเรือนแพให้คนนั่งกินนะครับ บรรยากาศก็แบบนี้แหละครับนี่ สมมติว่าผู้ใดมาเมืองเฟืองนะ มาจองได้ครับ นี่มันจะเป็นตูบ เป็นเมืองเฟือง เป็นโต๊ะพัก เป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะนี่ครับนี่ บรรยากาศประมาณนี้แหละ นี่ครับ นี่นะครับ โซนนี้ก็จะมีเป็นโซนให้คนนั่งนี่ครับ นี่นะครับ บรรยากาศแบบนี้แหละ ถ้าผู้ใดมาเมืองเฟืองแวะมาเที่ยวได้นะ มันจะมีล่องแพหรือว่าล่องไอ้ตามนี้นั่งกินในน้ำนี้ครับนี่ บรรยากาศตอนนี้กำลังคึกคื้นเลยนะครับ บรรยากาศโซนเนี่ย โซนนี้ครับ เนี่ยโซนนี้จะมีไอ้บ่อนให้คนพักคนนั่งครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนให้คนนั่งนะครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดมาเที่ยวเมืองเฟืองก็แวะมาเที่ยวได้เนี่ย โซนนี้มันจะเป็นโซนให้คนนั่งนี่ครับ บรรยากาศก็งามๆ เลย นี่นะครับ สบายดีครับ เอาเลยครับ ตามสบายครับ เนี่ย โซนนี้จะเป็นโซนให้คนนั่งนี่ เป็นเรียกคนกินข้าว ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ นี่ครับ โซนเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศโซนนี้นะ โซนนี้มันจะเป็นเรียกให้คนนั่งเนี่ย คนหลายครับ นี่บรรยากาศค่ำๆ ก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ย นี่แหละครับ โซนเนี่ย นี่ครับ โซนเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ โซนเนี่ย คนนั่ง คนใดเด็กน้อยอาบน้ำหลายครับนี่ นี่ครับ ถ้าผู้ใดมาเที่ยวเมืองเฟืองแวะมาได้ครับ นี่จากเวียงจันทน์หรือว่ามาแต่ไทยแวะเข้ามาได้เนี่ย ผมก็มาแต่ไทยคือกันครับ นี่แหละครับ โซนนี้จะเป็นโซนให้คนเที่ยวนะครับ บรรยากาศก็พอประมาณนี้แหละครับเนี่ย นี่แหละโซนนี้ครับ นี่ครับ โซนเนี่ยคนเที่ยวหลายครับนี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ย มันจะมีเรือนแพให้คนเที่ยวหลายครับเนี่ย โซนเนี่ย เนี่ยโซนนี้จะให้คนเที่ยวนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เอามาชมบรรยากาศนี่นะครับ นี่ โซนนี้มันจะเป็นโซนเล่นน้ำหรือว่าโซนในคนนั่งกินบรรยากาศ โอ้ โคตรดี นี่คนกำลังหลายครับ นี่มาเที่ยวได้เมืองเฟือง โซนนี้ครับ นี่บรรยากาศ โอ้ย คนหลายครับ เนี่ยโซนนี้ นี่ครับ โซนนี้คนหลายครับ นี่ครับ โซนนี้จะเป็นโซนคนนักท่องเที่ยวมาเที่ยว คนนั่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ประมาณนี้แหละ คนหลายครับ นี่ตอนนี้บรรยากาศครับ อยู่เมืองเฟือง ถ้าพี่น้องฝั่งไทยอยากมาเที่ยวเมืองเฟืองมาได้ครับ นี่บรรยากาศ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ เอา บาย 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 ถ้าเขาอยู่ บ่ขึ้นมาเด็ดขาดเลยเหรอ
พวกใดเนี่ย
พวกเขาบางยานเนี่ย มากับมีคนรอบที่เหลือเด้
เนี่ยพี่น้องหมู่มาแต่ไทย
สบายดี สบายดีครับ ยินดี ฮะ
ช้างบ่ครับ
โอ้โห บ่ไหวดอกวะ
ไป ไป
เออ บ่กล้าขี่เว้ย
ช้างเมืองทุ่งมีไซแห่งไชยบุรี
โอ้ มาไกลเนาะ
อยู่นี่ได้ 2-3 เดือนนะ
เจ้
อันนี้ก็มีขายด้วยนี่นะ งาช้าง
โอ้
ก็กำไลแขน
ขายจังไดล่ะบัดนี้
แบบไปค้ำไปโคนกัน อันนี้ล้าน 5 อันนี้ 500,000 เป็นงา เป็นงาช้าง
มาเรื่อยๆ บรรยากาศของเมืองเฟืองวันนี้ครับ เดี๋ยว โอ้ย แดดสุดยอด บรรยากาศของเมืองเฟือง มาครับ มาถึงเมืองเฟืองแล้วครับ นี่ต้องมาแวะกินฮ้านเพิ่นนี่ครับ นี่บรรยากาศนี่ โอ้โห พี่ มีปิ้งไก่ มี นี่ ปิ้งไก่เมืองเฟืองนะครับ ผู้ใดบ่ได้กินไก่ปิ้งไก่เมืองเฟืองอย่าเพิ่งกลับไทยนะครับ นี่บรรยากาศนี่ ชมบรรยากาศฮ้านค้าเพิ่นนี่ นี่นะครับ มีขายหยังได้แม่ค้า
ตำ มีปิ้งไก่
นั่นนะ เพิ่นบอกว่ามีไก่ตำมั่วตำซั่ว มีหมดเลยเนี่ย เพิ่นรับใช้บริการนี่ บัดนี้ฮ้านอยู่ตรงใดนี่ครับ เพิ่นเอิ้นฮ้านหยัง
หาดสามกอน
หาดสาม นี่ครับ เพิ่นบอกว่าหาดสามกอน ถ้าผู้ใดอยากมาอุดหนุนร้านเพิ่นแวะเข้ามาได้นี่ครับ ถ้าผู้ใดเห็นเพจนี้ก็มาอุดหนุนร้านน้องเพิ่นได้ครับ นี่บรรยากาศ ชวนพี่น้องฝั่งไทยข้ามมาเที่ยวเมืองเฟืองได้ ชวนพี่น้องฝั่งไทยมาเที่ยวฮ้านเมืองเฟืองได้เด้อครับ นี่มาแวะฮ้านเพิ่นนี่ ฮ้านเพิ่นก็สะอาดสะอ้าน มีห้องน้ำห้องท่า มีบ่อนนั่งริมน้ำริมทะเล มีหมดนี่ บรรยากาศก็แบบนี้แหละครับนี่ ครับ นี่ อันนี้เป็นกับข้าวสำเร็จรูปนี่ครับ เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ นี่กับข้าวสำเร็จรูปนี่ น้องเพิ่นขายอยู่นี่ น่ารักทุกคนนี่นะ ผู้ใดรับใช้บริการแวะมาทานได้นี่ กับข้าวนี่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ นี่แหละครับ แม่น้ำหาดเมืองเฟือง เป็นภูเขา เป็นแม่น้ำล่องแพ นี่แหละครับ ประมาณนี้ เป็นแพล่อง เป็นเฮือนบ้านพักอย่างสวยงามเลยนี่ บรรยากาศชมนี่ นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่ นี่ครับ นี่เป็นแม่น้ำ โอ้ ผู้ใดอยากล่องแพก็มาได้ครับนี่ พี่น้องฝั่งซ้ายฝั่งขวา ถ้าอยากมาเที่ยวเมืองเฟืองแวะมาตรงนี้ได้นะครับ นี่บรรยากาศโอ้โคตรดีเลยนี่ครับ ผมจะเอาบรรยากาศให้เบิ่งเมืองเฟืองนี่ นี่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะมี ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าพี่น้องฝั่งไทยอยากมาเที่ยวเมืองเฟืองแวะมาได้นี่ครับ บรรยากาศนี่ ผมจะเอาบรรยากาศให้เบิ่งนี่ครับ นี่ครับ ขออนุญาตถ่ายได้บ่นี่ครับ เดี๋ยวโฆษณาเมืองเฟืองให้นี่นะครับ นี่แหละครับ อาหารการกินเพิ่นก็มีตำซั่วตำมั่วมีหมดทุกอย่างนี่ครับ บรรยากาศพี่น้องผู้ใดมาเที่ยวเมืองเฟือง พี่น้องคุณใจยินดีต้อนรับบ่ครับ นี่พี่น้องเมืองเฟืองว่ายินดีต้อนรับพี่น้องฝั่งไทยครับเนี่ย นะครับ เอาครับ เอาชวนพี่น้องฝั่งไทยครับ มาเที่ยวฝั่งลาวบ้างนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับ เพิ่นบอกว่าคนลาวกินเบียร์ลาว ถ้าผู้ใดมาลาวบ่ได้กินเบียร์ลาวถือว่ามาบ่ถึง ว่าซั่นเพิ่นว่า ประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับ พี่น้องคุณใจดีดี ครับ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่ได้ เดี๋ยวกำลังโปรโมทในเมืองเฟืองท่องเที่ยวให้ นี่แหละครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ อนุญาตให้ถ่ายบ่เนี่ย ครับ โอเค นี่นะครับ นี่แหละพี่น้องเมืองเฟืองครับ มาเที่ยวหลายๆ นี่ ขออนุญาตถ่ายด้วยนี่นะครับ เอาชวนพี่น้องฝั่งไทยครับ มาเที่ยวเมืองเฟืองเด้อ
ยกเลย ยกเบียร์ลาว
นี่นะครับ เพิ่นบอกว่ามาเมืองลาวบ่ได้กินเบียร์ลาวบ่ฮอดนี่ กับแกล้ม นี่นะครับ ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวถ่ายวิดีโออยู่ครับ ประมาณนี้แหละครับ โอ้ย โทษ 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 นี่แหละครับ นี่ประมาณนี้ละ นี่แหละครับ
ลืมได้ไหม
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยินดี ยินดีครับ นี่ประมาณนี้แหละครับ
เอา ชนขวด ชนขวด
ชนแก้ว ชนแก้ว
ชนแก้ว ชนแก้วเนาะ
ตำจอก
ตำจอก
เอา ชวนพี่น้องฝั่งไทยข้ามมาเที่ยวไทยเมืองลาวเด้อ ครับ เอาบอกเพิ่นเด้อครับ
ได้อยู่ลาว ผู้สาวหลาย
นี่เพิ่นว่าผู้สาวหลายเมืองเฟืองมีแต่คนงามๆ ว่าซั่น มาเที่ยวเมืองเฟืองได้ครับ
ใจดี
ผู้สาวลาวใจดีนะครับ เดี๋ยวติดต่อไว้ผมจักคนนี้เด้อครับ
ได้ ได้
ครับ เพราะว่าคนนี้ช่างภาพก็โสดอยู่ครับ
มาสามคนน้องอะไรนะ สามคนเลยน้อง มาสามคนเลย
ครับ ผมก็ยังโสดอยู่เด้อครับ
ครับ โอเค
<laughs> ช่างภาพยังโสดอยู่
โอเค
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ